สวัสดีครับผมพี่น้องสุขูสุขคน พอคนส่องป่าคือเก่าพี่น้อง พอกันอยู่ป่าธรรมชาติมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องฝนตกบ่แห้งแต่ก็ออกอยู่ อยู่ป่าธรรมชาติพี่ละพี่น้องมื้อนี้ มาหาเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งแดงออกใหม่พี่น้องเห็ดดอกแรกของปี อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดผึ้งแดงน้อยเห็ดผึ้งแดงขาเหย้าขาลายพี่น้องแกงแซ่บแซ่บ หาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกแรกของปีพี่น้อง
อืมพ่อแล้วนี่
แม่พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
มามาพี่น้องมาเก็บเห็ดใช่ล่ะ โอ้ยฝน ดอกแรกของปี
ดอกแรกของปีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดผึ้งแดง แกงแซ่บเห็ดอันนี้พี่น้องนี่ได้ดอกนึง
อ่ะ โน่นนี่ดอกหนึงเนาะ
นี่ดอกนึง
โอ้ยหมานอยู่ต้นละพี่น้อง
มันมันมัน
เอาหาอีก ทางกลมเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ด
โอ้พี่สองดอกคนตัวนี้
อืม
นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงเป็นเห็ดออกก้อนหมูพี่น้องหน้าฝนพอดีออกก้อนหมูเห็ดชนิดนี้ แกงแซ่บแซ่บ
เก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ขาเนาะ
อุ้ยขาเป็นตะ เป็นตะกัดแสบแห้ง
พี่พี่ดอกนึง โอ้ขนาดเก็บน้ำฝนเขาเด้อ
ออกแล้วออกแล้วพี่น้อง ฝนมาแห้งบันไดถ้าฝนแห้งออกหลายกว่านี้อยู่
โอ้ยฝน
อืม อย่างงามอย่างงาม ดอกบ่ทันใหญ่ปานใด ไปเลาะไปเรื่อยๆ
ข้าวแถวนี้แล้วมันออกผักในปุ๊ เก่าเขาเนาะ
อืมเขาเก็บก่อน เขาเก็บก่อนพวกเฮาบ่โหกำลังโห
อืม อืม
อีดอกนึงพี่น้อง
โอ้ยขี้ไก่กือ โอ้ยตกใจ
ตกใจ ตกใจจริงเกือ
ตกใจแม่งบงกือเพิ่นก็อยากคือกัน
มาแย่งแมงบงกือพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดออกเทื่อแรกแย่งกันแน่จักหน่อย หาเราหาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าสิได้แกงบ่มื้อนี้มันเฮ็ดออกใหม่ออกบ่หลายปานใด โอ้นี่ดอกหนึ่งเพิ่นบ่สีบอกก็เลยบ่เห็นเกือบเหยียบพี่น้อง นี่ มันเป็นเฮ็ดแหลงพี่น้อง หลังมันเลยแตก
หลังแตก
อืม เฮ็ดฝนบ่พอมันฝนตกใหม่
อุตว่าขาอวบแต่ว่าเฮ็ดหนานี้เนาะอื้อพูนขามันขาใหญ่
ขางามเนาะ ขายางงามเลยพุ่น
เออ โอ้ยได้แกงแท้ละมื้อนี้
ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว
ได้ออกแป้นอยู่บ่
นี่พออีกดอกนึงแล้วพี่น้อง มันสนใบตอง
โอ้นั่น โอ้ย
ขางามงาม
โอ้ยทนุถนอมเพิ่นก่อนของ
อู้บังขาบังขา
ค่ะ
แกงยำปุดปุดเลยพี่น้องขานี่
พูดแล้ว
เคี้ยวกรุบกรุบภาษาไทย ออกมาท่านร้ายพี่น้องแต่เล่มไปเล่มมาก็สิได้แกงอยู่ดอก เพราะมันเป็นฝนแหลก ฝนแหลกของปีฝนก็บ่แห้งบ่ได้ดอกแต่มันก็ออกอยู่ ออกทำฝนตกนั่นล่ะ
ปีนี้เฮาเก็บไปจ้าสินะ
พออีกแล้วบ่
พ่อพ่อ
เออมันจะได้แกงแล้วมื้อนี้ โอ้ยมันถึกแดดเนาะ มันถึกแดดหลังไล่เวิดหลังแตกเวิดพี่น้องนี่ เออนี่ก็เอา
เฮ็ดทีละดอกเก็บไปเก็บมาก็ได้แกงเองเด้อเว้ย
ดอกแบบนี้ก็เอาเห็นเฮ็ดเทื่อแรกพี่น้อง
โอ้คือขาถอนยากแฮง
อืม อ้าวแกงเที่ยงพอดีละ ไปหาไปเรื่อยๆ มาใจเย็นๆคนบ่หลายดอกมันเป็นเฮ็ดออกเทื่อแรกบ่ค่อยมีคนดอกพี่น้อง ออกบ่หลาย ถ้าพ้นพ่อพี่น้องเอ้ยป่าแถวนี้มีสารพัดเห็ด
แสดงคนนี่ออกค่ะจนเสียจนมุนเลย
อืม เป็นป่าใหญ่ป่ากว้างเห็ดหนาเห็ดละโงกนี่ หมู่ละเป็นโลสองโลพี่น้องมันออก เป็นป่าชี่หน่อยพี่น้องนี่ ต้นชี่หน่อย นั่นนั่นนะ
โอ
พออีกแล้วพี่น้อง
้ งามงาม
พออีกแล้วพออีกแล้ว แนมเห็นแต่ไกลเลยแดงๆ กำลังขนใบตองขึ้นมา นะเก็บไปเรื่อยๆได้แกงแท้มื้อนี้ ได้แกงแท้พี่น้อง
โอ้ยแฝด <laughs> มันแฝด
โอ้ย
งามเนาะ
งามงามงาม ไปรุ่นต่อไป พออีกแล้วพี่น้อง
ปล่อยแล้วพี่น้อง
บรรยากาศเขาป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ยเป็นเห็ดดอกแรกของปี
โอ้ยสองดอกเป็น โอ้ยพี่น้อง
เห็ดงวดแรกของปีพูน
โอ้ย แหลมเลย
ได้แกงแท้มื้อนี้ เบิ่งตา นั่น
ไปอ้อแล้ว
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อย พอดีแกงอ้อ อ้าวพี่น้องเห็ด คือที่บ่มีแล้วล่ะพี่น้องฝนตกบ่แห้ง มันออกบ่หลาย ที่ได้กลับบ้านก่อนพี่น้อง เฮ็ดคลิปพ่อเรียกน้ำย่อยซื้อพี่น้องเฮ็ดมันออกบ่ทันหลาย กลับบ้านหาเก็บมังแง้วกลับบ้านก่อน พูนพี่น้องมังแง้ว ก็บ่สูงปานใดพี่น้องมันหมาก กำลังสุกพุ่น อืมซอยกิ่งมันลงมาแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่อู้แดงงามเลยพี่น้อง เอาไปก้อยเนาะ
ก้อย
ก้อยใส่น้ำปลาแดกพี่น้องแซ่บๆนี่
เห็นว่าเขามัดหอยเนาะ
อืม ปอกชิมให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
<laughs> ซิมก็หวานเลยละเนาะ มามาพี่น้องกินบักแง่เอาน้ำกัน
หวานบ่
หวานหวาน
หวานอมเปรี้ยวพี่น้องมันจะเป็นหวานหวานอมเปรี้ยว ยกออกหลายคักปีนี้ เป็นผลไม้ธรรมชาติพี่น้องทั้งภาคอีสาน นี่เป็นแดงๆอยู่พี่น้อง มาชิมมังแง้วน้ำกันเด้อพี่น้อง หาเก็บมังแง้วแหละกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้ เห็ดมันออกบ่หลายมันฝนบ่ทันแห้งปานใดพี่น้อง เฮ็ดคลิป เก็บเห็ดเรียกน้ำย่อยซื้อพี่น้องรอผลละฝนมาคักๆผล คอยเบิ่งกันคักๆเก็บเห็ด นี่เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องมาเก็บมะแง้วกลับบ้านก่อนบ้านนี้ มะแง้วก็สุกแดงงามคักผล ผลไม้ธรรมชาติพี่น้อง
ต้นเดียวก็พอ
พอแล้วนี่
โอ้ยหมดเลยบ่ได้แง่ก็ยังมีหมดมากัด
อันนี้ก็ฝากเด้อพี่น้องฝากคลิปน้ำแน่ฝากช่องน้ำแน่ การเข้าป่าหาเห็ด หาล่าไข่มดดอกมดแดงหากินตามธรรมชาติล่ะพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วที่ มีหลากหลายธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิง ไปชื่นชอบการเข้าป่าการล่าเห็ดกัอย่าลืมกดติดตามช่อง คลิปนี้เอาสำนีสักก่อนพี่น้องฝากไว้สำนีเรียกน้ำย่อยสักก่อนสำหรับการหาเห็ด เห็ดกระไดบ่หลายดอกพี่น้องมันออกมาทันหลาย พอได้แกงอ้อ แกงอ้อใส่น้ำอ้อเจาะนี่แหละพอดีแสบได้หลายมันก็บ่แสบ
หมดกัด อยากโซ่
<laughs> อยากโชว์พี่น้อง เบิ่งบังแง่วพุ่น แซ่บพี่น้องเอาไปก้อยแซ่บ เอาฝากไว้สำนี้ละพี่น้อง พอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สำนี้ละครับสวัสดีครับผม